คุณผู้หญิงทำไมมีเลือด หลายจังหวะจังวะก็โทษไม่กุ้งกิ้งแล้ว เฮ้ย ไม่อย่าไปรอ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเกม Burger Fight ใช่นะฮะเกม <laughs> ไม่ใช่ไฟไม่ใช่ไฟไม่ใช่ไฟกันนะไม่ใช่ต่อยกันหรือว่าก็ต่อสู้กันนะแต่เป็นไฟหรือที่แปลได้ว่าค่ำคืนแห่งความ ตกใจ ตะโนก หรือหน้าเน็บ ครับ นั่นแหละสักอย่างหนึ่ง <laughs> ก็คือค่ำคืนแห่งความน่ากลัวหรือ แห่งความสยองนั่นแหละฮะแต่ไดอะล็อกของเกมนี้เขากำลังพูดถึงว่าตัวผมนั้นหรือตัวคุณนั้นหรือตัวผู้ชมนั้น หิวทุกคนหิวตอนคืนนั่นแหละก็คือ ใครวะจะไม่หิวตอนคืนมั่งแบบ เชื่อ แม่งนี่กี่โมงวะอ๋อตี 2เหรอตอนนี้น่าจะทุกคนน่าจะหลับไปหมดแล้วล่ะแต่ต้องแบบ ไปเดินย่องต้องย่องแบบเดินไปแบบตรงตู้เก็บกับข้าวไง <laughs> ตู้เก็บกับข้าวไปหยิบมาม่ามาแล้วก็ไปต้มหรือบางคนแบบไปหยิบมาปั๊บแล้วก็เดินกลับห้องไปแบบ ขยับขยับแล้วกินมาม่าแบบกินมาม่าแห้งอ่ะมีคนเคยทำแน่นอนเลยผมพนันเลยต้องมีคนเคยทำ <laughs> แต่รอบเนี้ยเราไม่ได้จับเดินไปหยิบ อาหารที่ตู้เย็นหรือตู้กับข้าวฮะหรือไม่ได้หยิบมาม่าแล้วมาบีบๆแล้วกินมาม่าแห้งนะฮะแต่ เราจะ ไปซื้อเบอร์เกอร์กันฮะซื้อเบอร์เกอร์แล้วก็ขับกลับบ้าน ใช่ละฮะนั่นคือเรื่องราวของเรา เราไปเจอในเกมเลยว่ะ อ๋อนี่มันดึกแล้วน่ะฉันควรจะกลับบ้านนะ I should head home โอเค โอ้โห นี่ไงเบอร์เกอร์เราป่ะโอ้โหดูดิมีใครเคยทำบ้างแบบขับรถแบบวนอย่างเงี้ย ผมว่าแบบคนที่ขับจักรยานเก่งๆที่ต้องทำท่านี้ได้ไหมแต่บางคนที่ทำไม่ได้นะผมว่าต้องแบบมีท่าแบบ drift อะ <laughs> drift หลัง <laughs> ใช้แบบเขาเรียกว่าปั่นเร็วๆอยู่แบบ อย่างเงี้ยอุ้ยเดี๋ยว อ๋อใจเย็นนะเพื่อนอ๋อโทษทีผมปั่นจักรยานไม่ค่อยคล่องนะนี่คือร้านเบอร์เกอร์ใช่ไหมเนี่ยอ๋อมีป้ายเบอร์เกอร์นี่ป้ายมึงเหรอไม่ใช่นี่ป้ายของคุณเหรอผมจะขับจักรยานไม่ค่อยเก่งนะตามจริงตอนเด็กๆผมนี่ขับจักรยานเก่งมากเลยแต่แบบ ผมไม่ได้จะขับจักรยานมาแบบ 2-3 ปีนี่แบบคือไปไม่เป็นเลย <laughs> Burger and Fries ต้องเติม S ด้วยนะผมจำได้ว่าถ้าเกิดต่างประเทศอ่ะคือเขาจะขับรถ ขับทางขวากันถ้าเกิดเป็นบ้านเราอ่ะจะขับทางซ้ายกัน นี่อะไรวะเนี่ยทำไมมันโล่งเตียนเหลือเกิน คงตอนดึกๆมันน่าจะไม่ค่อยมีรถหรอกมั้งผมทำท่านี้ได้ใช่ไหมแบบขับรถเนี่ย โคตรเท่ เฮ้ยโหมีรถว่าหนูไม่มีสวัสดีลุงลุงไปไหนอะ
อ่ากลับบ้านแล้วลูก พอดีเมียตาม
ลุงจริงดิ ลุง ผมกลับบ้านด้วยได้ไหมอะผมไม่ค่อยขับรถตอนดึกๆอะเอ้าเฮ้ยลุงคุยกับลุงยังไม่เสร็จเลย แม่งเอ้ยมันไม่เราอยู่คุยกับลุงว่ะ เฮ้ยจักรยานว่ะ แงนจักรยานใครมาขับแถวนี้วะแงนอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยต่างกันนิดเดียวคือ ที่เก็บของข้างหน้าคนที่มาจอดตรงนี้หรือว่าล้มหรือว่าอะไรตรงนี้ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับก็อย่ามาหลอกหลอนกันเลย <laughs> อย่ามาหลอกหลอนกันเลย มันก็แค่จักรยานล้มแหละแบบเขาน่าจะเดินไปแบบกลับบ้านไปข้างหน้าแล้วไปตามคนนี่มา เฮ้ยใครอะสวัสดีครับโอ้โหทำไมเราไม่ซิ่งมั่งวะตอนคืนนี่แบบต้องเป็นช่วงเวลาแบบการปลดปล่อยคล้ายๆปลดปล่อยผีอะ เอ้า What the fuck มันสายแล้วมันดึกแล้วนะ I should head อะไรอะ หมามามาเหรอผมต้องกลับไปหาแม่มามา ไอนีเทลโอ้ยไม่ใช่ผมต้องกลับบ้านไปหาแม่เมื่อกี้น่าจะเป็นคำว่ามา มากกว่า อะไรอะ ทวนเนล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ะเป็นรูปเตียงนอนได้สงสัยต้องนอนอยู่แถวๆนี้แน่นอนเลยอะ ว้าว <laughs> แมวนา ก็แค่ต้น อีกาหุ่นไล่กาตอนแรกอาจจะไม่เห็นก็ได้ทุกคนคิดมากเลยโถตอนคือไม่มีอะไรหรอกผงผีกันเหรออย่าคิดมากนะไม่มีให้ผีมาหลอกหรอกนะตอนดึกอะ ผมอยากรู้ว่าเกิดผมโดนรถชนนี่ผมจะตายปะปกติโดนรถชนก็ตายนี่หว่า <laughs> แล้วจะไปรู้อยากรู้ทำไมวะงั้นเราลองหน่อยไหมแบบแฉลบแฉลบข้าง ลุงสวัสดี ลุง ล้อพัง ไม่ใช่ตอนนี้ อะไรวะ
อะไรไม่ใช่ตอนนี้วะ
ไอ้ลุง ไอ้ลุงไม่ใช่ตอนนี้คืออะไรคือ ไม่กลับไปหาเมียเหรอลุงแม่งแฉลบนิดเดียวลุงแม่งพากูไปตายเลย ไม่ใช่ตอนนี้ด้วย ถ้าเกิดมันเป็นลูปหรือว่าอะไรนะข้างหน้าก็จะมีจักรยานคันเดิมใช่คันเดิมแน่นอน
แถมเลือดด้วยอ่ะ
แถมเลือด แถมเลือดเฮ้ย คุณผู้หญิง Are you alright? Hey hello เฮ้ยไม่ No fuck คุณผู้หญิงหาย กูไม่โอเคเลยตอนนี้ กูไม่โอเคละกูไม่โอเคละ อย่านะคุณผู้หญิงมึงเข้ามากูจะ ท่องมูเตลูหรือซิกมาใส่นะเว้ย แม่งเลยรอบนี้ร้านค้าแม่งปิดด้วย It's late I should head home Oh my god ไม่ใช่กลับไปหาแม่แล้วเหรอ ร้านมันปิดไปแล้วอะ เราเดินอุ้ยโอ้ fuck shit อุ้ยมาเลย มันไม่ให้เรานอกลูกว้า ถ้าเกิดมันไม่ให้เราแบบ ขับรถกลับนี่แปลว่ามันเราก็กลับหลังไม่ได้หรอกไม่ต้องกลับ รอบนี้กูจะรอดไหมเนี่ยรอบที่แล้วคุณผู้หญิงแม่งเดินอยู่ตรงหน้าเราเลยสงสัยเขาน่าจะแบบประสบอุบัติเหตุมากกว่าไม่ใช่ผีหรอกเชื่อผมดิ สิ่งที่ผมติดอยู่นี่น่าจะเป็นแบบ เรื่องตลก เจ็ดย่านน้ำที่ผมจะต้องหลุดพ้น มึงใกล้ขึ้นนะเนี่ย มึงใกล้ขึ้นนะไอ้หุ่นไอ้สแกโคร กูเรียกแบทแมนมาจากงานเลยฮะทุกคน ฟังผมดีๆนะไม่ดีผมต้อง ตั้งใจฟังตัวเองแล้วก็ฟังตัวเองดีๆสิว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรอกใช่ไหมลุง
ไปแค่ปากซอยเอง
เฮ้ย
ทำอย่างกับกูไปถนนข้าวสารอ่ะ อ๋อ ลืมไปี่
เช ย
ว่าหน้าปากซอยกูเป็นถนนข้าวสารนี่หว่า
ลุงแม่งเมทัล ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรอกใช่ไหมลุง ลุงแม่งโยกหัวเรียบร้อยแล้วตอนนี้ กูจะโยกหัวแบบลุงได้ไหมเนี่ย No กูไม่โยกหัวแล้ว ไม่อยากโยกขอโทษ โอ้ยเลือดโอ้ซอสมะเขือเทศเบอร์เกอร์กูเน่าเลยเนี่ยตอนโอ้โหเบอร์เกอร์กูลืมบอกน้ำมันขึ้นแล้วตอนเนี้ย น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานกับการ ขี่จักรยานมีรถไฟ โอ้โห พี่ คุณผู้หญิงทำไมมีเลือดไม่ คุณผู้หญิงนั่นมันซอสมะเขือเทศใช่ไหมได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วยแล้วถืออะไรมาน่ะนั่นมันบ้องข้าวหลามหรือว่าท่อแป๊บหรือมีดหรืออะไร ผมขอไม่ อย่านะ โอ้ย รถด่วนสายมรณะ ไม่อย่าเพิ่ง อย่ามายุ่งต่อยด้วยบอกแล้วถ้าเกิดแกเข้ามาฉันจะจัดการแก มันอยู่ไหน no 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 ว้าวไม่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  ทำไมมันต้องขับอย่างนี้ด้วยวะผมเกลียดอะไรอย่างงี้วะไอ้เหี้ยมันลุ้นมากเลยอะ ขับเลนกลางไม่มันไม่ขับเลนกลาง โอ้ย กิ๊ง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 หรือมันสั่นกระดิ่งได้ไหม ไม่ แม่งรู้จังวะเกมผีอะไรรู้ขนาดนี้ ผมเหนื่อยแล้วผมเหนื่อยจะกรีดแล้วตอนเนี้ยผมเริ่มเหนื่อยจะกรีดแล้วนะจริงๆ แต่ อีคุณผู้หญิง กล้าทำอย่างนี้ได้ไงวะ อยากตายไง ขอให้พระผู้เป็นเจ้าช่วยปกป้องลูกด้วยแล้วไล่ผีบ้านนี้ออกไปจากตัวผมทีได้โปรด อะไรเนี่ยไม่ข่าวนี้แม่งกลับหัวแล้วชิบหายน่าจะอีกเหมือนน่าจะเหมือนเดิม It's late I should head home ฉัน มันดึกแล้วฉันต้องรีบกลับบ้าน เหี้ยคุณผู้หญิง เก่ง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  กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง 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 โอ้โหแม่งเป็นรูปวนๆแล้วตอนเนี้ยชิบหายละ ป้ายเตือนเป็นรูปวนแล้วค่ะ คุณพี่โอ้ยรอบนี้ไม่มีพี่ กูไม่น่าหันเลย หลายจังหวะจังวะ ก็โทษไม่กุ้งกิ้งแล้ว ลุงเล็กลุงแตกไปแล้ว กูไม่สนลุงแล้วลุงกูไปโลกหน้าเรียบร้อยแล้วสงสัยโดนเมียกระทืบตายในรถแน่นอนเลย My uncle มา help I need help โอ้ยเหี้ยโอ้หายไปแล้วจักรยาน มึงอยากแข่งกับกูใช่ไหม แม่งเรียกกูอีก กูขำแล้วว่ามึงนอนปั่นเมื่อกี้มึงนอนปั่นอีผีบ้า I don't need you girl อ๋อ พระคุณเจ้าโปรดช่วยลูกด้วยแล้วปกป้องลูกทีอย่าให้ลูกนั้น โอ้ด้านขวาโอ้กูควรโฟกัสแล้วกับอะไรดีบนขวานี่น่าจะเป็นสะพานอ่ะด้านซ้ายนี่อะไรอ่ะ โอ้โห กูเนี่ยอยู่บนสะพานแล้วสักขวาซ้ายนี่ วิญญาณชัดๆเลยกูโดนแน่ <laughs> กูไม่ได้กลับบ้านดีๆแล้วตอนนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมนะผมมีพระผู้เป็นเจ้าคอยช่วยอยู่ พระผู้เป็นเจ้าของผมที่ชื่อว่า โอ้ยเหมือนกูจะโดนอะไรบางอย่างโอ้ย โอ้ยโอ้โหแม่งเป็นปากโอ้โห รถบ้าอะไรมีปากวะเนี่ยลุง ลุงไอ้ลุง กิ๊ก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  ลุงเอารถไปเสริมแต่งอะไรมาวะเนี่ยทำไมรถมีปากด้วยโอ้ my god ยิ้มให้กูด้วยป้า เฮ้ย ไม่อย่าไปรอว้า ยังไม่ใช่ตอนนี้ ฮะ อะไรกันวะเกิดอะไรขึ้นเราต้องจับจ้องที่ทางนี้ไว้ตามจริงผมก็ไม่อยากตายหรอกผมแค่อยากให้ทุกคนเห็นว่าการที่แบบอยากดูหน้ารถไงหน้ารถมันสวยดีมีรูปปากด้วยแปลกแบบแปลกแบบมันแปลกดีอย่างเงี้ย รถบ้าอะไรมันมีปากเห็นไหม มีตาด้วยไอ้เหี้ยโอ้โห สงสัยภรรยาของลุงจะรวมร่างกันแล้วกับรถลุงชอบขับรถไปข้างนอกไงภรรยาจะตามไปด้วย <coughs> พูดมาก <laughs> เสียที่คอ อย่าไม่รอนี่แน่อุ๊ย ทำไมมึงขับผ่านมาได้ทำไมกูต้องหลบ เนี่ยถ้ามึงขับผ่านมาได้มึงก็ต้องหลบ อย่าด้วย ใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เพื่อนใจเย็นไว้เพื่อนจิตใจของเรานั้นต้องกล้าแกร่งยิ่งกว่าผีสับปะรังเคพวกนี้ อ๋อหน้ามึงก็ไม่สับปะรังเคแล้ว หน้ามึงน่ากลัวมาก โอ้โหโอ้โหถ้ากูเจอจริงนะถ้าเกิดกูปั่นจักรยานแล้วกูเจอเหตุการณ์เมื่อกี้นะ กูไม่ต้องทำเหี้ยแล้วกูยอมโดนแดก <laughs> กูยอมโดนแดก กูน่าจะปั่นไม่ข้ามกูน่าจะตกแทน ผ่านโอ้โหรอบนี้ร้านปิดไปแล้ว โอ้โห เหลืออีซีมน่าจะเป็นอีซีมเพราะทุกอย่างหายไปเหลือ S กับ ME รอบนี้เขากลับบ้านดีๆเถอะนะ ฮัลโหลไม่มีใครนะรอบนี้เป็นไอ้นี่วะเทอร์นล่าน่าจะเป็นอุโมงค์อะรอบนี้แม่งมีรูปอุโมงค์ด้วย โอ้ยไหล ทำไมมึงต้องช้าด้วยเนี่ย ทำไมต้องห่านตามกู จะตามมานะ Fuck get the fuck out of here man ไม่งั้นกู exorcist มึงแน่อย่านะเว้ยออกไปกูลูกบาทหลวงนะเว้ย ขอให้ผู้เป็นเจ้าไล่มึงออกไปจากโลกนี้เดี๋ยวมึงหลอกล้องกูอีก แกมันก็แค่ดวงวิญญาณจงจากโลกนี้ไปซะเพราะว่าอะไรกายเนื้อของแกนั้นได้เป็นเศษขี้ไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่โอ้โหรอบนี้แม่งโค้งว่ะ เฮ้ยกูเกลียดตรงโค้งอะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห ขับรถ โอ้โหเบอร์เห็นเบอร์เกอร์กูซอสเต็มเลยเนี่ยโอ้โหขอกลับบ้านเถอะตอนนี้ซอสกูแตกแล้วซอสกูกลัว <laughs> ซอสมะเขือเทศกูกลัวแล้วเนี่ยคือแบบซอสมะเขือเทศเราแบบกลัวจนแบบ ซอสถุงซอสแตกเลยเหี้ยดูดิ จักรยานตายแล้ว ป้ายจักรยานอยู่ข้างบนค่ะ <gasps> แม่เฮ้ยอีบ้า มึงเห็นไหมเนี่ย มึงเห็นนี่ไหม ถุงเบอร์เกอร์กูซอสแตกเรียบร้อยแล้ว ได้โปรดให้กูกลับบ้านเถอะอย่าเพิ่งหลอกหลอนกูเลยกูหิวกูอยากกินข้าวแค่กูจะกินข้าว แค่กูอยากกินข้าวมึงต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ มีหน้าแล้วทำไมคนเขาบอกว่าอยากกินอะไรตอนดึก น่ากู หน้าแม่งไม่ใช่หน้ากูหน้าหมายถึงหน้ากลัวแล้วก็หน้าแม่งก็น่ากลัวโคตรเลย ทำไมมันต้องมืดด้วยอ่ะ ไม่ จะไม่ลงอย่า มึงมาแข่งปั่นจักรยานตรงนี้กันเลยไอสัตว์ โอ้โห ปั่นกันโอ้โหปั่นออกมาข้างนอกเลยโอ้ย ไอ้ shit no โอ้โหกูตายแน่ๆ มันไม่ทันมันไม่ทันมันไม่ทันเรามันไม่ทันเรามันไม่ทันเราเหมือนกันมึงจะปั่นแข่งกับกูมากใช่ไหมว้า มึงเคยดูไอ้นี่ไหมเฟรมไคเซอร์ไปเลยเฟรมไคเซอร์ โอ้โหเฟรมไคเซอร์ ไปเลย ไอ้ อย่านะเว้ย ไอ้อย่านะเว้ย แม่งเอ้ย ไอ้เอ้ยเกือบเมื่อกี้เกือบอีแม่งเอ้ยเกือบเหมือน อย่า ไม่กูพออีสัตว์รอบนี้โอ้ อีบ้ารอบนี้มีมึ <laughs> งขับตามเลย นี่ทำเลยเหรอนี่กูจะย้อนยุคไปเนี่ยกูจะไปผมอาจจะแบบย้อนยุคกลายเป็น ย้อนเข้าอุโมงค์นี้แบบย้อนยุคกลายเป็นแบบปี1960หรือ1970เลยอะ ไปช่วงแบบนโปเลียนตีกันอยู่อะหรือไวกิ้งมันกระทืบกันอย่างเงี้ย ไม่มี มึงจะคว้ากูอย่างนี้มึงอยากแต่ มึงดักหน้ากูอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย โอ้ยรอบนี้ Oh my god ร้านเปิดแต่ไฟแดงสงสัยเปลี่ยนธีมฮาโลวีนหรือนี่ It's too late มันสายเกินไปแล้ว มันสายเกินไปแล้ว หมายความว่าผมตายไปแล้วสินะ ผมว่าจักรยานที่ล้มตอนแรกน่าจะเป็นเรามากกว่า ผมว่าเราน่าจะตายมาตอนซื้อแหละแต่ว่าเราทำเป็นว่าคิดแบบเรามาซื้อแฮมเบอร์เกอร์แทนน่ะแต่ตามจริงเราโดนปั่นจักรยานตอนคืนกลับบ้านแหละ สวัสดีจ้ะโยมทูตมารับผมก็ไปเหอะจริงๆจะเล่นผมในขนาดนี้ไม่ดิน่าจะเป็นเราเป็นน่าจะเป็นผู้หญิงอะถ้าเกิดจะเล่นหนูขนาดนี้นะคะพาหนูกลับบ้านเถอะค่ะไม่ใช่พาหนูไป โลกหน้าเถอะค่ะหนูอยากเกิดใหม่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แหม พวกพี่นี่ก็น่ารักเหลือเกินมาแบบจ้องหน้าจ้องตาเราเหมือนทำหน้ามึนๆแล้วเหมือนเราเพิ่งเคยเจอกันมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราไม่เคยเจอกันมาเลยนอกจากความตายที่เราเพิ่งมาเจอกันเมื่อกี้อ่ะ พร้อมครับพร้อมแล้วค่ะโอ้โห จันมืด สุริยุปราคาจันดำ นั่นไง ไปเอ้ย ไม่ เกิดอะไรขึ้น มือเราติดกับตะขอ โอ้ my god นี่มึงเป็นซูเปอร์แมนเลยมึงลอยได้เนี่ยเอ้าเชี่ยเอ้ยมันหักคอแล้วเฮ้ย มันหักกระดูกเฮ้ยหมุนคอกลับมาได้เฮ้ยโคตรเท่เลยนี่มันยากลนี่มันยากลเหี้ยอะไรอ่ะพอได้แล้ว พอได้แล้วตีแน่ ขวาไปอ่ะช่วยฉันด้วย ไม่นะคุณผู้หญิง
แกไม่ควรมาอยู่ที่นี่
ผมขอโทษครับพอดีผมก็อยากกลับบ้านเหมือนกันตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว
กลับบ้านไปไซหนู จะกินเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ไปด้วย
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะสินบนสินบน <laughs> ขอบคุณที่มาช่วยครับซาตานพอดีผมก็ไม่อยากตายตอนนี้นะ คุณนะ พอดีเราทิ้งเบอร์เกอร์ไว้ที่นั่นไงและนี่ไงเบอร์เกอร์ของเราจริงๆ โอ้ เราเป็นตาลุงก็ได้เว้ย ที่ขับรถกูว่าแล้วไง กูนี่แหละตาลุงที่ขับรถชน ไม่นะไอ้หนู มึงก็ลงไปช่วยน้องดิน้องจะตายแล้วหรือน้องตายแล้ววะ ไม่ น้องนอนแบะอยู่ที่พื้น เรามาซื้อเบอร์เกอร์เว้ย Have a nice meal ขอให้เป็นมื้อที่อร่อย เราอะเป็นคนชนเว้ย โอ้โห เกมแม่งดีมาก <laughs> ผมบอกเลยนะเว้ยมันหน่วงกว่าหลายเกมที่ผมเจอมาเว้ยคือแบบแม่งใส่ไม่ยั้งจริงๆโอ้โหแต่ละฉากแม่งมีการปั่นจักรยานแบบเราออกมาปั่นจักรยานกันไหม <laughs> แม่งเหมือนเอลซ่าเวอร์ชั่นแบบปั่นจักรยานอะ <laughs> โอเคเกมได้จบลงไปแล้วนะฮะเกมนี้เป็นเกมฟรีนะเกิดใครอยากเล่นก็ไปกดเล่นในเว็บได้นะฮะถ้าเกิดเกมหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะเกมไหนผมสามารถหยิบยกมาเล่นได้หรือเกมไหนที่ผมสามารถนำมาเล่นได้หรือเกมไหนที่ผมซื้อมาในราคาถูกหรือราคาแพงหรือผู้ชมซื้อในราคาถูกหรือราคาแพงมาเล่นได้เหมือนกันนะครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ โอเค แต่ก็ใครชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากลองเล่นก็ กดลิงก์ใต้คลิปไว้ไปได้เลยนะครับ เอาไปลองเล่นหรือว่าใครที่แบบชอบเกมนี้มากๆก็สนับสนุนผู้พัฒนาเกมได้นะครับเขาจะได้ผลิตเกมหรือว่าทำเกมที่ดีๆมาให้เราเล่นตลอดไปนะฮะ เขาจะได้มีกำลังใจในการทำ เหมือนผมนะฮะฝากกดไลค์ด้วยฝากกดแชร์ด้วยแล้วก็มีแฟนเพจแล้วนะฮะบ๊ายบาย